สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็พาเพื่อนๆนะคะ มาดูบรรยากาศ การกินอาหารของหอยเชอรี่สีทองในเวลากลางคืนนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งวงบ่อนะคะ ที่จิเลี้ยงเอาไว้นะคะ ก็น่าจะประมาณสัก 300 ตัวได้นะคะ ในวงบ่อนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นในช่วงของเวลาตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ หอยเชอรี่สีทองเนี่ยเขาจะลอยขึ้นมาค่ะ แล้วก็มาทานอาหารกันนะคะ ลอยขึ้นมาแบบเกือบทุกตัวเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นเวลากลางวันเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยลอยขึ้นมานะคะ เพราะว่า อากาศมันร้อน แล้วก็อุณหภูมิบริเวณด้านบนของวงบ่อเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆเขาก็จะอยู่ด้านล่างเป็นหลักเลย แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนนะคะ มีกี่ตัวก็จะลอยขึ้นมาค่ะ แล้วก็ทานอาหารกันนะคะ วันนี้นะคะจิให้เป็นจอกกุหลาบกับผักตบนะคะ แล้วก็เวลาเขาทานอาหารกันนะคะ มันจะได้ยินด้วยค่ะ แต่ตอนนี้จิพูดอยู่เนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยิน เดี๋ยวจิจะเงียบลงสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วให้เพื่อนๆลองฟังดูนะคะ ว่าจะได้ยินเสียงของหอยเชอรี่สีทองหรือเปล่านะคะ มาค่ะ มาฟังกันค่ะ ค่ะ ก็จิไม่แน่ใจนะคะว่าเพื่อนๆจะได้ยินไหมนะคะ แต่สำหรับจิที่ยืนอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงชัดมากเลยค่ะ ก็เป็นเสียงที่น้องๆนะคะ หอยเชอรี่สีทองกำลัง กินพวก จอกกุหลาบแล้วก็ผักตบอยู่นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ทักมาได้ที่ TANARAYA FARM ค่ะ พ่อแม่พันธุ์หอยเชอรี่สีทองคุณภาพสูงนะคะ สวัสดีค่ะ